เจนนี่ ยิวตอบปมดราม่าเหมยมิสแกรนด์โยงปมชู้สาวลามไปถึงเพชรสหรัตน์ ทั้งสองสามีภรรยาต่างพร้อมใจกันออกมาโพสต์ทั้งเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและยิวฉัตรมงคลสามีกรณีดราม่าเหมยอรไทยมิสแกรนด์มหาสารคาม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเคยอยู่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนั้น โดยเจนนี่โพสต์ขอเลยว่าเลิกดราม่าเหมยนะคะ ตอนอยู่ค่ายเพลงเหมยน่ารักทุ่มเท และเต็มที่กับทุกอย่างมากๆ เจนนี่คอนเฟิร์มจากใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากพี่ณวัฒน์ตัดสินใจก่อนนะคะ ถ้าพี่ไม่สนใจเดี๋ยวหนูเอากลับมาดูแลนะคะ แง่แง่รักพี่ณวัฒน์นะคะ ด้านยิวฉัตรมงคลสามีเจนนี่ก็โพสต์เช่นเดียวกันว่าน้องเหมยคือเด็กที่มีความสามารถมากๆ ถ้าน้องจะพาตัวรอดแค่คนเดียวคือน้องทำได้สบายมาก แต่ณวันนี้สิ่งที่น้องทุ่มเทต่อสู้อยู่ คือพาครอบครัวน้องให้มีชีวิตดีขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆ แล้วขอให้ถึงจุดนี้กันให้เยอะๆนะครับ กันทุกๆคนบนโลกที่ต่างสู้ชีวิตกันทุกคน ทางนี้เหมยอรไทยออกมาโพสต์ชี้แจงว่า ส่วนตัวหนูไม่อะไรเลย อยากโฟกัสตัวเองก่อนด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้มันลามไปถึงเพชรสหรัฐ อดีตนักร้องค่ายได้หมดถ้าสดชื่นและครอบครัวซึ่งดีกับหนูมาตลอด ถ้าผู้ใหญ่คุยกันแล้วว่าหากไม่หยุดก็คงต้องดำเนินการตามเหมาะสม รอหนูเคลียร์คิวว่างจะแถลงให้พี่ๆทราบทุกอย่างนะคะ ขอบคุณที่เป็นห่วงและทักมาสอบถามค่ะ ทางนี้ก่อนหน้านี้ณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกปากชมเหมย สมองดีมากหายากเทียบแบบเดียวกับอิงฟ้า ต้องรอดูต่อ ทำให้เหมยเป็นที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก เรียกว่าเป็นตัวเต็งกระทั่งเกิดกระแสดราม่าไปขุดประวัติของเหมย ตอนที่ยังเคยอยู่ค่ายได้หมดถ้าสดชื่นในเรื่องชู้สาว ว่าเจ้าของค่ายเลยเชิญออกทั้งคู่